สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรได้มาอยู่ในพระตำหนักเสด็จปู่วิริยะเมฆนะคะ ซึ่งถือว่า เป็นประติมากรรมที่มีอายุนะคะนานถึง 1,200 ปี นะคะ ด้านหลังของอาจารย์นี้นะคะ รูปเคารพเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้น จากแผ่นศิลา และแผ่นศิลานี้นะคะมีลวดลายลักษณะเหมือนใบโพธิ์ที่มีการเอาไปตั้งไว้ โดยรอบของเสมาคือในเขตของพระอุโบสถในสมัยโบราณนะคะ ซึ่งพื้นที่ของเขาพระอังคารเนี้ยนะคะ ที่ตั้งของมณฑปนั้นเป็นสถานที่ของพระอุโบสถแต่เก่าก่อนดั้งเดิม แล้วก็ ใบเสมานี้ก็ถูกเรียงรายอยู่โดยรอบและก็ถูกสร้างขึ้นด้วยมนุษย์ยุคก่อนนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้น ใบเสมานะคะที่ทุกท่านได้มองเห็นนี้นะคะ ถือว่าเป็นการถ่ายทอดนะคะ ศิลปะนะคะวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อความสัมพันธ์จาก เทพมาสู่พระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นเทพารักษ์หรือซึ่งถือว่าเป็น มหาเทพที่ดูแลพระพุทธศาสนาอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อเสด็จปู่วิริยะเมฆถูกการตั้งขึ้น และก็สร้างพระตำหนักขึ้นถวายนั้นนะคะ สถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็น พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่หมู่คนมักจะนิยมเข้ามากราบไหว้สักการะและก็บูชา และก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่จำเป็นและสำคัญของพื้นที่เขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชมนะคะ มาเสพนะคะ ศิลปะนะคะ วัฒนธรรมศาสนา ตลอดจนถึง แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็ตั้งอยู่บนเขานะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชาและเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ไปด้วยกันและก็ร่วมกัน ดังนั้น ใบเสมาลักษณะอย่างนี้จึงมีแห่งเดียวนะคะของประเทศไทย และก็มีอายุนับพันปีหรือ 1,200 ปีนั่นเอง ดังนั้นถ้าทุกท่านได้ชื่นชม แล้วก็ได้รับรู้แล้วว่า สถาปัตยกรรมเหล่านี้มีอายุที่ยืนนานมาก แล้วในยุคนั้นสมัยนั้นที่นี่เป็นอะไร นะคะ ที่นี่ มีความสำคัญอย่างไร ซึ่งตอนนี้อาจารย์ยืนอยู่บนภูเขานะคะ ทุกท่านจะมองเห็นด้านหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นภูเขาเห็นไหม ภูเขาเห็นไหมคะ น่าดูน่าชมมาก เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนไปดูเสด็จปู่วิริยเมฆที่มี4กร องค์เนี้ยเป็นแบบไฮไลท์เลยนะคะ ติดตามมาดูนะคะ